เอาละครับกราบสวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมพัชนันนะครับวันนี้เราก็อยู่กันในเกม PES 2020 Mobile กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับก็เป็นการแข่งขันกันนะครับระหว่างผมนะครับพัชนันพบกับคุณต้านะครับเพื่อนของผมเองนะครับ วันนี้นะครับก็จะเป็นการแข่งขันกันนะครับแข่งขันกัน2รอบเช่นเคยนะครับและนี้ก็เป็น นัดแรกนะครับ ก็ 11 ผู้เล่นตัวจริงของทั้ง2ทีมนะครับจะเป็นอย่างไรก็ติดตามรับชมนะครับ สำหรับทางของพัชนันนะครับก็มาในแผน 4-3-1-2 นะครับมาในแผนของเฟอร์นันโด ซันโตสนะครับผู้รักษาประตูนะครับใช้เป็นมาร์ค อังเดร ทราเซเจนนะครับคู่เซนเตอร์แบ็กนะครับใช้เป็นเซโก รามอสนะครับยืนจับคู่กับเวอร์จินฟันไดนะครับแบ็กซ้ายใช้เป็นมาร์กอส อลอนโซแบ็กขวาใช้เป็นชัวกันเซโลครับกองกลางตัวรับ1คนนะครับใช้เป็นจอร์จินโญ่นะครับขนาบข้างด้วยกองกลางตัวกลางนะครับ2คนคือเดวิดเบคแฮมยืนจับคู่กับตำนาน iconic นะครับอย่างกุตินะครับตำนานของเรอัลมาดริดนะครับมิดฟิลด์ตัวรุกครับใช้เป็นเลียวเนลเมสซี่แล้วก็คู่หน้าเป้า2ตัวนะครับใช้เป็นคีเลียนเอ็มบัปเป้ยืนจับคู่กับแอเดริโนเวอร์ชันตำนานนะครับทางด้านของคุณต้านะครับมาในแผน 4-2-1-3 นะครับตาโดยผู้รักษาประตูคือแอเดอร์สันนะครับคู่เซนเตอร์แบ็กนะครับใช้เป็นมาร์คควินยอสนะครับยืนจับคู่กับมัตไทเดลิกนะครับแบ็กซ้ายใช้เป็นอัลฟองโซเดวีนะครับแบ็กขวาใช้เป็นชัวกันเซโลเช่นกันนะครับกองกลางตัวกลาง2คนนะฮะใช้เป็นเควินเดบรอยนะครับยืนจับคู่กับเดเล่อัลลี่นะครับกองกลางตัวรุก1คนใช้เป็นโรนัลดินโญ่เวอร์ชันตำนานนะครับปีกซ้ายนะครับใช้เป็นราฮิมสเตอร์ลิงปีกขวาใช้เป็นเลียวเนเมสซี่เวอร์ชันตันร้อยนะครับแล้วก็หน้าเป้าจะใช้เป็นคาริมเบนเซม่านะครับก็มาในแผนที่โหดเลยทีเดียวนะครับสำหรับคุณต้าก็การแข่งขันจะเป็นอย่างไรก็รอติดตามรับชมนะครับ ก็การแข่งขันก็เริ่มขึ้นอย่าง รวดเร็วนะครับ ก็ขออภัยนะครับที่ลืมกดอะไรตอนแรกนะครับก็เคลียร์ลูกเริ่มเล่นแล้วครับจังหวะนี้เรียลเมสซี่ ไหลไปให้อาเดโนจังหวะนี้แล้วเข้าเท้าซ้ายแล้วซัดเรียบร้อยครับโอ้โหอาเดโนจังหวะนี้ครับ สุดยอดจริงๆครับอย่างอาเดโนครับ จากจังหวะการไหลของเมสซี่นะครับดูครับเมสซี่ ยึกยักอยู่นานแล้วไหลด้วยซ้ายแล้วอาเดโนพลิกนิดหน่อยครับแล้วโอ้โหซัดด้วยซ้ายข้างถนัดของเขานะครับ เรียกได้ว่าพลังการยิงนั้นรุนแรงครับสำหรับอาเดโนก็ นำไปก่อนเลยครับสำหรับพัชนันนะครับ 1-0 ครับในนาทีที่ 3 เท่านั้นครับ แล้วทางของคุณต้าขึ้นเกมขึ้นมา เดเล่อาลี เลี้ยงแหวกมาแล้วให้ลาฮิมสเตอร์ลิงลาฮิมสเตอร์ลิงไล่บอลแล้วโอ้โหพลิกนิดน้อยแล้วซัดด้วยขวาเรียบร้อยครับลาฮิมสเตอร์ลิง โอ้โหตีเสมออย่างไวครับ เรียบร้อยยังโอ้นะครับเดเล่อาลีเลี้ยงแหวกมาแล้วโอ้โหลาฮิมสเตอร์ลิงไม่ล้ำนะครับแล้ว แต่งเข้าเท้าขวาครับแล้วซัดดื้อๆเลยครับอย่างนั้นเลยนะดูครับ อาลีคือ โอ้โหตำแหน่งนั้นสุดยอดครับแล้ว จับด้วยเท้าซ้ายนะครับแล้วแต่งเข้าเท้าขวายิงครับโอ้โห ลาฮิมสเตอร์ลิงครับคุณ ต้านะครับ ตีเสมออย่างไวครับ 1-1ครับเกมน่าจะเปิดกันแรกอย่างสนุกเลยครับ เอาละครับกูติ โอ้โหแตะลอดขาจังหวะนี้ให้อาเดโน ให้ที่ลีโนเมสซี่โอ้โหแต่ว่าบอลมันล้นไปแล้วเอา บอลคุกควิกแต่ว่าจังหวะนี้ครับอาเดโน ยังแย่งคืนมาไม่ได้ครับ เลียวเนเมสซี่ ใช้เมสซี่กันทั้งสองฝั่งนะครับสำหรับทางของ คุณต้าและก็พัชนันฮะ มาโกลอนโซให้เดวิดเบคแฮม เบคแฮมให้ที่เมสซี่ครับแต่ว่าจ่ายติดครับจังหวะนี้จอร์จินโญ่ยังดักบอลไม่ได้ อาเดโนให้เมสซี่เมสซี่เก็บบอลไว้ไม่อยู่ครับทำบอลลั่นไป แล้วเป็นบอลของคุณต้าครับ โรนัลดินโญ่ ให้มาที่อาลีอีกครั้งครับแล้วให้สเตอร์ลิงพลิกสวย ให้ไปที่กะจะให้คาริมเบนเซม่าครับแต่ว่าเอาแล้วจ่ายบอลพลาดครับวันนี้ครับเวอร์จิลฟานไดเอาเรียบร้อยครับโอ้โหจังหวะพลาดของ ทางเวอร์จิลฟานไดครับแล้วโอ้โหส้มหล่นเลยครับ ทางเลโอเนลเมสซี่ครับ คือทางของ ฟานไดกะจะแตะคืนไป ให้กับซิกิลรามอสครับแล้วไม่รู้กันครับ เมสซี่ที่ยืนอยู่ตรงนั้นก็เรียบร้อยครับ เก็บตกจังหวะนี้ได้ครับดูครับ พลาดอย่างไม่น่าให้อภัยครับอย่างเวอร์จินฟานไดครับ เมสซี่ก็ เก็บตกได้สวยครับ เอาแล้วครับทางคุณต้าก็ ขึ้นนำไปแล้วครับเป็น2-1ครับ เอาละครับ มาที่เกมต่อครับ จอร์จินโญ่ ส่งติดแต่ว่าเมสซี่ยังเก็บบอลไม่ได้ กูตี ส่งคืนให้ฟานได ไหลคืนไปให้สเตเจน ลามอสครับ มาร์กอลอนโซไหลมาทางขวาให้เบคแฮมเบคแฮมให้จอร์จินโญ่อีกครั้งแล้วไหลคืนมาให้เบคแฮม แต่ว่ากะจะ คืนให้จอร์จินโญ่แต่ว่าไม่ได้ครับ แล้วกะจะเล่นเร็วครับคุณต้าแต่ว่า ยังจับจังหวะกันไม่ได้ครับ ฟานไดให้คานเซโล กุติคืนบอลมาทางฝั่งขวาแล้วครับกุติเอาจังไงครับเลี้ยงจี้ขึ้นมาแล้วเปิดด้วยซ้ายแต่ว่าโอ้โหมันไม่ถึงโอบามิยองครับ ยังติดเซนเตอร์แบ็กของทางกุต้าครับเดเล่อาลี อาลีขึ้นมาอีกแล้วแล้วให้โรนัลดินโญ่ โรนัลดินโญ่ให้อาลีอีกครั้งครับ อาลีเลี้ยงแหวกขึ้นมาแล้วแหวกแล้วโอ้โหกะจะ ส่งให้เมสซี่ครับเมื่อกี้เมื่อสักครู่ครับ ตอกส้นให้ครับแต่ว่า ไม่รู้กันครับ เป็นบอลของท้าวชนันอีกครั้งครับ จอร์จินโย อาเดรโนกะจะให้เมสซี่โอ้โหแต่ว่าไม่รู้กันครับ ก็ต่างฝ่ายต่างครองบอลไม่ได้ครับทำบอลเสียทั้งสองฝ่าย จอร์จินโยดักบอลได้อีกครั้ง เป็นบอลของพัชนัน ทางวอมยองพยายามจะแหวกไปแต่ว่าติดครับแล้วถ่ายบอลมาทางซ้ายให้มาโกลอนโซ เอาละครับวอมยองไหลไปให้มาโกลอนโซแล้วทันไหมทันไหมโอ้โหโดนเดเล่อาลี่ครับโอ้โหบทบาทเยอะทีเดียวครับในเกมนี้อย่างเดเล่อาลี่ครับ เอาละชัวคานเซโล วิ่งแหวกมาแล้วโอ้โหแล้ววิ่งไม่ลดความเร็วเลยแล้วยังไงครับโจก็แล้วให้เควินเดอร์บอยเลยบอยไหลให้เบนซีม่าแล้วก็เรียบร้อยครับโอ้โหต่อบอลก็ได้สวยมากครับ คือจุดเริ่มต้นครับก็คือมาจากคันเซโลเลยครับ คันเซโลเลี้ยงมาตั้งแต่ครึ่งสนามครับแล้วให้เดอะบอย แล้วเดอะบอยก็ไหลไปให้เบนซิม่าก็ยืนรออยู่แล้วครับ เบนซิม่ารออยู่แล้วในตำแหน่งที่รู้กันครับ แล้วทางฟานไดก็ คือก็สุดยอดครับ ทำได้ดีครับทางคุณต้าโอ้โหทิ้งห่างไป3-1เป็นที่เรียบร้อยครับ มาขึ้นเกมอีกครั้งครับเพราะฉะนั้น กะจะจ่ายไปครับแต่ว่าติดครับ เล่นเกมฝั่งซ้ายมากขึ้นนะครับสำหรับเพราะฉะนั้น ในขณะที่ เลี้ยงไปที่ฝั่งขวาไม่ค่อยได้ครับ ให้มาที่กุติ กุติให้เมสซี่เมสซี่ได้บอลด้วยแต่ว่าจ่ายก็ยังติดครับ ยังครองบอลไม่ค่อยได้นะครับ เอาละครับจ่ายคืนให้แล้วให้จอร์จินโญ่ จอร์จินโญ่ให้เบคแฮมเบคแฮมให้มาโกลาโซครับเล่นทางซ้ายอีกครั้งแล้วโอ้โหโดนกระแทกครับ โชกันเซโลก็มีประวัติแล้วโอบามยองแย่งบอลมาได้แล้วอาเดียโนได้บอลแล้วเรียบร้อยครับโอ้โห ตีตื้นมาได้ครับจังหวะนี้ครับ ทางโอบามยองฉกบอลมาได้ครับ โอ้โหแล้วไม่ทำให้เสียโอกาสครับสำหรับโอบามยอง ดูครับแย่งบอลมาได้จากทางน่าจะเป็นเดลิกครับแล้ว ไม่ปล่อยให้เสียโอกาสครับไหลมาให้อาเดรโนครับอาเดรโนแต่งบอลนะครับใจเย็นจริงๆครับสำหรับอาเดรโน ดูครับ คืออยู่ตรงนั้นอยู่แล้วครับ ให้มาที่แล้วจับบอลนิดหน่อยแล้ว ยิงด้วยซ้ายข้างถนัดครับแล้วก็เรียบร้อยครับ คือ ตีตื้นมาเป็น3-2นะครับก่อนที่จะ หมดเวลาในครึ่งแรกพอดีเนี้ยแล้วหมดเวลาไปเลยครับ ก็ ครึ่งแรกนะครับก็เปิดกันสุดมันเลยครับ3-2ด้วยกันครับ แต่ว่าทางคุณต้าก็ยังทำได้ดีกว่านะครับในเรื่องจังหวะการครองบอลนะครับ แล้วก็จังหวะการ เข้าทำในเกมรุกนะครับ ทำได้ดีกว่าชัดเจนนะครับถึงแม้จะว่าจะครองบอลพอกันนะครับ เอาละครับทางมัชนันจะแก้เกมอย่างไรนะครับ เอาละครับมาต่อกันในเกมครึ่งเวลาหลังนะครับ เบนเซม่าเป็นคนเขี่ยลูกเริ่มเล่น ให้มาที่โรนัลดินโญ่ ชัวคันเซโลครับ เควินเดอบรอย เดอบรอยให้มาที่เบนเซม่าเบนเซม่าพลิกแล้วยิงโอ้โหแล้วมันตรงตัวของทาเซเจนครับ ก็ทำเกมลุกได้ต่อเนื่องครับคุณต้า มาโกลอนโซ พยายามจะขึ้นเกมนะครับเพราะฉะนั้น โอ้แล้วเสียบอลให้ทางเดอะบอยครับทางเบคแฮม เดอะบอยให้มาที่สเตอร์ลิง แต่ว่ายังติดครับกูตียังดักบอลไม่ได้ให้จอร์จินโย จอร์จินโยให้มาที่อเดโนอเดโนพยายามที่จะคลึงบอลไว้ ให้มาที่จอร์จินโยอีกครั้งแล้วกะจะให้เมสซี่ครับแต่ว่า ไม่รู้กันครับทำบอลลั่นออกไป เอาละครับกะจะให้เบนซิม่าอีกครั้งแต่ว่าทางพัชนันยังดักบอลไม่ได้ครับ เบคแฮม กะจะวางยาวครับแต่ว่ายังติดโรนัลดินโญ่ โรนัลดินโญ่พยายามเลี้ยงแหวกขึ้นมาแล้วให้เมสซี่ครับ เมสซี่เลี้ยงแหวกขึ้นทางฝั่งขวาแต่ว่ารามอสยังดักไว้ได้ดีครับ ก็ยังทำเกมลุกขึ้นมาไม่ได้ครับสำหรับคุณต้า ทางเพราะฉะนั้นจะบุกบ้างครับในเกมฝั่งซ้ายแล้วให้มาที่เอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้ไหลคืนมาให้เมสซี่ครับแล้วต่อไปให้กูติ กูตีไหลคืนมาก็จะให้จอร์จินโญ่แต่ว่าไม่รู้กันครับ เสียบอลไปอีกครั้งครับสำหรับเพราะฉะนั้น ก็กะจะทำเกมบุกเร็วครับแต่ว่า ก็ยังไม่เป็นชิ้นเป็นอันนะครับสำหรับทั้งสองทีมในครึ่งหลังนะครับ ทางเพราะฉะนั้นบุกมาอีกครั้งครับ โชคันเซโล จอร์จินโญ่ ให้มาที่เมสซี่เมสซี่กะจะ พลิกแต่ว่ามันยังติดครับเอาละครับทางคุณต้า ทำเกมลุกขึ้นมาอีกครั้งครับเดเลลี่อาลีให้เบนเซม่าที่อยู่ตรงนั้นแล้วโอ้โหทางสเตเจนครับ ออกมาดักบอลไว้ได้เร็วนะครับ สกัดบอลของทางเบนเซม่านะครับ เอาแล้วจ่ายติดอีกแล้วครับเบคแฮมครับกะจะโยนบอลยาวแต่ว่าติดชัวกันเซโลแล้วกาเซโลครับโดดเด่นจริงๆครับไหลขึ้นมาแล้วครับให้เมสซี่เมสซี่ให้เบนเซม่าเรายิงกันมาติดแล้วโอ้โหซ้ำดาบสองแล้วก็เรียบร้อยครับทาง คุณต้าครับโอ้โหเกม ลุกครับถือว่าจัดจ้านทีเดียวครับ ดูครับจังหวะการทำเกมขึ้นมาของโชกันเซโลแล้วให้เมสซี่เมสซี่ไหลให้เบนเซม่าครับ คือซ้ำ คือยิงจังหวะแรกนะมีติดทางสเตเจนเนี่ย แล้วก็ซ้ำ คือฉลับทางของฟันไดด้วยเนี่ย แต่ว่าซ้ำดาบ2ไม่พลาดครับคุณต้าโอ้โหทิ้งห่างไปเป็น4-2มาที่เรียบร้อยนะครับทางเพราะฉะนั้นครับ พยายามที่จะแก้เกมแล้วนะครับ ส่งทางคูตินโญ่ลงมานะครับ มาแทนทางเมสซี่ แล้วก็ส่งป็อกบาลงมาแทน ทางด้านของ เดวิดเบคแฮมนะครับ ไม่แน่ใจว่าทางคุณต้าจะ เปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่นหรือเปล่านะครับ เพราะว่าเข้าสู่ช่วง 20 นาทีสุดท้ายเนี่ยของเกมแล้วนะครับนาทีที่ 70 แล้วนะ เอาละครับ ก็มาอยู่ในเกมกันต่อนะครับ มาโกลอนโซอ้าวเสียบอลให้เมสซี่ครับเมสซี่ให้มาที่เบนเซม่าแล้วเบนเซม่าเร็วทันด้วยครับเบนเซม่าแล้วยิงโอ้โห กึ่งยิงกึ่งผ่านให้สเตอร์ลิงนะครับแต่ว่ามันไปเข้ามือของทางแทสเตเจนนะฮะ ยังประคองไว้ได้ครับไม่เสียประตูที่5นะครับสำหรับทางพัชนันอฟองโซเดวี่ ยังแต่ก็เสียบอลให้เอ็มบัปเป้พลิกแล้วโอ้โหกะจะให้ทางอาเดโน แล้วอาลีพลิกสวยครับให้มาที่เดอะบอย ไหลคืนให้โรนัลดินโญ่ อาลี เอาละครับทางคุณต้าจะขึ้นบอลมาอีกครั้งครับเบนเซม่าโดดเด่นจริงๆครับจังหวะนี้ คือเอาละครับชัวกันเซโลกะจะลุยมาเอาแล้วจังหวะนี้ครับเป็นการส่งพลาดของป็อกบา โรนัลดินโญ่กะจะให้ทางเบนเซม่าแล้วเบนเซม่ายังดักบอลได้อยู่ครับเอาละครับ แล้ว ทางเดอะบอยให้โรนัลดินโญ่กะจะง้างเท้ายิงนะแต่ว่าไม่ได้ครับ คูตินโญ่เอาละครับเป็นเกมบุกของทางพัชนันบ้างครับอาเดรียโน ให้เอ็มบัปเป้โอ้โหแล้วโดนเดลิกดักอีกแล้วครับ คือเกมรับก็ทำได้ดีนะครับสำหรับทางคุณต้านะครับ ทาง เซนเตอร์แบ็กนะยังยืนได้ดีนะครับแล้วโรนัลดินโญ่แหวกมาจังหวะนี้แล้วเบนเซม่ายิงโอ้โห ครับ กะจะ ทำเกมบุกขึ้นมาครับแล้วน่ากลัวทีเดียวครับทาง คุณต้านะครับแล้ว คือได้จบสกอร์นะฮะ ถึงจะไม่เข้าก็ตามนะครับ ยังได้จบสกอร์เรื่อยๆนะครับแล้วเข้าสู่ช่วงท้ายเกมนะครับก่อนช่วงทดเวลาแล้ว เอาละครับทางพัชนันจะบุกอีกครั้งแล้วโอ้โหดักดีๆครับทางเดลิกแล้ว ทางพัชนันแล้วโอ้โห เอ็มบัปเบ้นะครับแล้วชิงบอลมาได้ด้วยครับอ้าวแต่ว่าก็ยังเสียบอลให้คาเซโลอีกครั้งนะโดดเด่นทีเดียวครับคาเซโล ในเกมนี้แล้วหมดเวลาการแข่งขันได้ไปที่เรียบร้อยนะครับ ทางคุณต้านะครับคุณต้า Aphisit ก็ เอาชนะของพัชนันนะครับไป4-2เลยทีเดียวนะครับเปอร์เซ็นต์การครองบอลไม่ห่างกันเท่าไหร่นะครับ แต่ว่า ทางคุณต้าก็ทำเกมบุกไม่ได้ดีทีเดียวครับก็สุดยอดจริงๆนะครับในนัดแรกคุณต้าชนะไปได้ โดยสกอร์4-2นะครับก็ถ้าท่านผู้ชมคนไหนถูกชอบหรือว่าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับก็วันนี้ก็ขอกล่าวสวัสดีครับ